สามเณรราหุลเป็นสามเณรที่ เป็นผู้เลิศในการใคร่ในการศึกษา เป็นผู้มีความ เรียกว่าเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา แล้วก็ท่านได้เป็นผู้ที่ นิพพานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เรียกว่าเป็น สามเณรผู้สร้างบารมีมามากมายแล้วก็ได้สำเร็จอรหันต์ใน ชาติสุดท้ายแล้วก็
ଯୋଉ ଜାଗାକୁ ଗଲେ ସେ ଜାଗାକୁ ବସେଇକି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବସେଇକି ବୁଝାନ୍ତେ।
เป็น ส่วนที่ เรียกว่า บุญกุศลที่ท่านได้มา ทำมาสร้างก็เลยสำเร็จบริบูรณ์สมบูรณ์ได้ นั่นก็ถือว่าเป็นสามเณรรูปแรก แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็น ลูกของเจ้าชายสิทธัตถะ ราหุลก็แปลว่าบ่วงเป็นลูกบ่วงแม้แต่เป็น เรียกว่าบ่วงที่เกิดขึ้น นั่นก็ ราหุลังแปลว่าบ่วง แต่สิ่งสำคัญก็คือท่านได้สร้างบุญบารมีมาหลายภพหลายชาติกับพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ มาสำเร็จบริบูรณ์สมบูรณ์ ในชาติที่ เกิดเป็นของ ลูกของเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ได้ มีความสำคัญเลิศในการใคร่ในการศึกษา นั้นสามเณรราหุลนี้ก็ถือว่าเป็น อีกส่วนหนึ่งที่เราควรที่จะดูแล้วก็ท่านก็ได้สำเร็จ พระอรหันต์แล้วก็ได้นิพพานบนสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์แล้วก็เป็น สามเณร สามเณรก็มีสามเณรหลายรูปครับที่สำเร็จอรหันต์มี มีศิวลีสามเณรมีสังกุจจสามเณรแล้วก็ สามเณรแล้วก็มี ดิตะสามเณรแล้วก็เป็น เรวัตสามเณรก็ได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ถือว่าเป็น ส่วนฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าไม่ประมาท พระราชาไม่ประมาทในภิกษุสามเณรไม่ประมาทใน กรรมเออไม่ประมาทในงูพิษ ไม่ประมาทในไฟ